ค่ะมื้อนี้สิลาบปลาดุก สูตรของคนทุ่งกุลาพลัดถิ่นเนาะค่ะเฮาก็สิใส่ อันนี้เป็นข่าค่ะข่าที่เฮาสับละเอียดเพราะว่าสูตรของเฮาเฮาสิกินแบบเน้นสุขภาพเนาะค่ะ อันนี้ก็คือเครื่อง ลาบ กินมื้อนี้เนาะค่ะ แซ่บๆลาบกินเองเฮ็ดกินเองนี่แหละค่ะปรุงเอง ทำเอง ทำเองปรุงเอง อันดับแรกก็คือใส่น้ำปลา เพราะว่าใส่หลายบ่ได้ค่ะเพราะว่ามื้อนี้สิลองเบิ่งลองแบบว่า ลาบบ่เคยใส่ปลาร้าเนาะค่ะมื้อนี้ก็เลยใส่ปลาร้าเจ้าของบ่กินเผ็ดก็สิบ่ใส่เผ็ด ยำเองเฮ็ดเอง ข่าค่ะข่านี่สับฝอยๆข่าอ่อนเลยค่ะเอามาสับฝอยๆเพราะว่า กินสดแบบนี้มันสิเป็นนั่นเนาะค่ะมันสิดีต่อสุขภาพเพราะว่ามันเป็นเอนไซม์ เครื่องเฮาใส่เยอะเลยค่ะเพราะว่าเป็นคนเน้นสุขภาพ ใส่หอมใส่ ข้าวคั่วบ่ใส่น้ำหลายค่ะเพราะว่า สิยำแบบ สิลาบแบบ แห้งๆค่ะบ่เฮ็ดแบบบ่ว่าบ่ใส่น้ำหลายจั่งซี้แหมค่ะ เพราะปกติยำนี่มันสิมีน้ำเนาะลาบแต่นี่เฮาเฮ็ดเฮาบ่เอาน้ำ ลาบกินเองเนาะค่ะบ่ได้พิถีพิถันหยังมาก ปลาดุกย่างนี่แหละค่ะเฮาซื้อมาแล้วก็เฮาก็มาแกะเอาแต่เนื้อมันก็มาสับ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  สับแล้วก็เอา มา ตั้งน้ำร้อนอีกทีหนึ่งเนาะค่ะอุ่นให้มันร้อน บางทีเฮาก็เอากางเอาหัวมันนี่ล่ะไปต้มใส่พวกข่าพวกตะไคร้ แล้วก็ใส่ใบมะกรูดให้มันหอม แล้วเฮาก็ เอามา คั่วแซ่บค่ะ ลาบกินเองเนาะ บ่ค่อยเผ็ดจนเผ็ดอีกหน่อย คนทุ่งกุลาพลัดถิ่น มื้อนี้ปรุงลาบปลาดุกโชว์เลยค่ะ สีสันน่ากินไหมคะ <laughs> พริกมันบ่แม่นพริกชี้ฟ้าเนาะค่ะ พริกขั่วมันก็เลยออกสีจืดๆ สีมันบ่แดง แนมเบิ่งมันก็สิซีดๆ ลาบปลาดุกมันต้องเปรี้ยว ถึงสิแซ่บ เผ็ดแล้วค่ะ เห็นซีดๆ จั่งซี้เผ็ดเด้อค่ะ ปรุงเองเฮ็ดเองมันก็สิแซ่บเนาะค่ะ เพราะว่าเฮาโขลก เฮาใส่เครื่อง เพราะว่าหอม เฮาก็ซอยหอมเป็นหัวเป็นหัว แล้วก็ข่าเฮาก็เอามาสับสับสับ เอาข่าอ่อนมาสับเนาะค่ะ เพราะว่าเฮากินสดนี่มันสิมีเอนไซม์ หอมกะซ่าง กระเทียมกะซ่าง ข่ากะแล้วแต่ ขิงกะแล้วแต่เนาะค่ะ เพราะว่าถ้าเฮาเอามาเฮ็ดสดจั่งซี้ มันมีประโยชน์ต่อร่างกายของเฮา ต่อสุขภาพ เพราะว่ามันสิเป็นเอนไซม์ จานเบ้อเร่อเลยค่ะ แซ่บๆ นำกันค่ะ มื้อนี้เมนูอาหารคนอีสาน คนทุ่งกุลาพลัดถิ่น ค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อย เป็นเมนูอีกมื้อหนึ่งของคนอีสาน คนทุ่งกุลาพลัดถิ่นเนาะค่ะ ลาบปลาดุกเฮ็ดเองเลยค่ะ มื้อนี้ปรุงเองสดๆ ชัดๆ เลยค่ะมื้อนี้ แล้วก็มีผลไม้ ผลไม้มื้อนี้มีส้มกับมะยงชิดค่ะ ต้มจืด มะระใส่กระดูกหมู กินง่ายๆ เนาะค่ะ มื้อนี้กินกับผักสด ผักสดก็สิมีผักกาดขาว มื้อนี้อยากกินผักกาดขาว ก็แตงกวากินหลายมื้อแล้วเลยบ่คิดอยาก อยากกินผักกาดขาวกับไอ้ลาบปลาดุกนี่แหละค่ะ กินบ่กินข้าวเลยค่ะ เพราะว่าเน้นสุขภาพ คือลาบนี่ล่ะ เฮาสิใส่เครื่องเยอะๆ ใส่เครื่องเยอะๆ แล้วก็เฮาก็ใส่ไอ้ข่าเยอะๆ แล้วก็ใส่หอมซอยเยอะๆ เนาะค่ะ ผักชีต้นหอมหลายๆ อย่าง กินเพื่อสุขภาพ แซ่บๆ นำกันค่ะ สู่ผู้สู่คน พี่ๆ น้องๆ เฮ็ดกินได้เนาะค่ะ อาหารบ้านเฮาง่ายๆ เนาะค่ะ กินแบบบ้านๆ เนาะค่ะ ขอบพระคุณหลายๆ ที่เข้ามาติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ผู้ใดบ่ทันกดติดตามก็กดติดตามให้แหน่เด้อค่ะ ใกล้สิครึ่งปีแล้วค่ะ ยังบ่ทันถึงครึ่งทางค่ะ ไปเรื่อยๆ ค่ะ แบบสบายๆ เพราะว่าซุมื้อนี้เฮาสิไปเอาหยังมากมายบ่ได้ดอกค่ะ เพราะว่าออกไปไสก็บ่ได้ อยู่แต่บ้าน ชีวิตประจำวันก็คือเอาคลิปที่เฮ็ดอาหารการกินนี่ล่ะ มาลงให้พี่ให้น้อง มาทักทายพี่ๆ น้องๆ สู่ผู้สู่คน ก็อย่าฟ้าวรำคาญกัน อย่าฟ้าวเบื่อหน่ายกันเด้อค่ะ จบคลิปไว้แค่นี้ล่ะค่ะ สิกินละ เฮ็ดแล้วเรียบร้อย ก็สิกินเลย ขอบพระคุณเด้อ สวัสดีค่ะ